โอไฮโอโอนิซังเดสะ เงียบเงียบ ท้าทาย เมื่อไหร่กับข้าวจะได้กินเนี่ย โอ้ย แบตชาน โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะซื้อกับข้าวมาหุงเมื่อไหร่จะซื้อข้าวมาหุงไม่เข้าใจฮะ ทำไมไม่หุงให้หนูเลยอะ หนูไม่เข้าใจ ใครมาทำ ASMR อะไรไม่มีหรอกไม่ต้องพูดถึง ใช่ใช่ไม่มีคำสั่งแล้วแล้วก็ ไม่ขี้โกงแล้ว นะ อาชึบ วางดักไว้ก่อนก็คือ ทำไมถึงมาเล่นบอลบูเพราะว่า หนึ่งเลย ไม่ได้จะอวดตัวละครไม่ได้จะอวดความสามารถแต่ละคนไม่ได้เก่งตัวละครอะไรเลยคือเห่อ skin อะเห่อ skin แล้วก็อยากอวด skin นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็นอะ พยายามให้แบบมุมกล้องมันไม่โฟกัสกับไอ้ระเบิดที่เราปาไปพยายามโฟกัสกับ skin นั่นแหละ วางระเบิด ให้แน่หมุนตัว โคโนเรียโอเตกันนา คากาเลโซตา อ้าวกว่าจะล้ม ไม่หูมันขึ้นนะ อยู่ตรงไหน อ้าวอยู่ตรงนี้เองเหรอ หมอ หมอไปไหนแล้ว ไปนู่นหมอไปนู่น เฮ้ยมันเห็นเอมม่าด้วย จัดการเอมม่าก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยเอาหมอก่อน หมอมันร้ายกาจ นักบินจะโดนขายไหม นักบวชจะไปช่วยนักบินไหมจะโดนขายไหม ก็จะโดนเนาะ โอ๊ยคือเกลียดอย่างนึงมากเลยอะ บอลโบแขนสั้นมาก ส่วนใหญ่อะตัวที่เราไปเล่นอะมักจะไม่ใช่แบบพวกบอลโบเกชาไม่ก็ แบบ ยังไงอะ ส่วนใหญ่ตัวที่เราไปเล่นอะมักจะไม่ใช่แบบพวกแบบบอลโบเกชาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบมันแขนสั้นไง แล้วมันตีไม่ถึงอะบางทีอะ มันตีไม่ถึงมันก็หัวร้อนเหมือนกันนะบางทีเฮ้ยเอ็มมาเอ้ย เอ้าทำไมตีโดนเอ็มม่าล่ะ หมอ ตี คือจะบอกว่าทำไมถึงมาเล่นบอลโบเพราะว่าอยากมาอวด skin นั่นแหละตั้งแต่ต้นคลิปที่เราพูดไป จนตอนนี้กลางคลิปแล้วอะ อยู่ตรงไหนอะนั่นไงเอมม่ากำลังเดินมาตี ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะ เก๋ ขอให้โดนสักนิดสักหน่อยก็ดี ระเบิด หนึ่งเลยเราเป็นคนที่ ไม่ชอบการเล่นบอลโบเพราะว่าเนี่ยดูมันดิดูมันแขนสั้นแล้วมันตีไม่ถึงบางครั้งต้องใช้ระเบิดตีแทน ตีดี ถ้าถามว่าอะไรที่มันทำแบบ ถ้าถามว่าอาวุธหรือว่า skill พิเศษของแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วทีนะคือแบบตัวไหนบ้างที่มันเป็นลดครึ่งหลอด ลดครึ่งหลอดนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพวกบอลโบไม่ก็กาลาเทียที่ว่า มันจะเป็นลดทีละครึ่งอ่ะนั่นแหละ เมื่อกี้อะไรติด ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนั้นนะคะที่ เพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่แบบลดครึ่งหลอดก็จะเป็นแบบบอนโบกาลาเทียอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ถ้าเราชอบเล่นตัวไหนมากกว่าเราชอบเล่นกาลาเทียมากกว่านะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยเนี่ยกาลาเทียรู้สึกว่ามันมีความแขนยาวกว่านะคะ บอนโบนี่แขนสั้นเกินไป เงียบเงียบ งานละเอียดมากแม่ ก็แค่นี้แหละค่ะ บาย